ศึกษาท่านเลขาท่านสมาชิก ท่าน ผู้นำชุมชนทั้ง10ชุมชน
เช่น ถังสี กระป๋อง หรือภาชนะที่มีอยู่แล้วในบ้าน
ชุมชนของอสม.อทล.ในกิจกรรม ถังขยะเปียก
ซื้อ แต่ถ้าในชุมชน ซึ่งการเก็บขยะนะครับมันมีค่าฝังกลบ ค่า
สายกลางแล้วก็ชุมชนกระทุ่มโพรงนะคะ รับถังขยะเสร็จแล้วยืนรอด้านหน้าก่อนนะ
น่าจะไม่เกิน10 นาที บอกแล้ว
211
211
833
แค่นี้ พอแล้ว
ไม่แต่เวลา
ไม่ถ้าครูติ้มมีก็มาเปลี่ยนใหม่ถ้าทางใหญ่มันจะดีฝ่า
มายืน
ทางนี้มันน้อย งบประมาณเท่านี้น้อย
ไม่ใช่พอเวลามันเต็มแล้วอะ พอเวลา
เดี๋ยวถ่ายหมู่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ่ายเจ้าของเดียว
หาเลย มันต้องกดหน่อยอะค่ะ ไม่กบ ไม่เอากบข้างๆอะ
โอ้ยเดี๋ยวนะวิดีโอ
แอคเต็มที่เลย